สวัสดีครับนะสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปิดตาโสรสมงคล นะของพระราชรัตนโมลี นะหรือที่เรารู้จักท่านว่าหลวงพ่อเส้งนะแห่งวัดแหลมทรายนะครับ รุ่นที่นำมาให้พี่ๆ เพื่อนๆนะได้รับชมก็จะเป็นในส่วนของ ปิดตาโสรสมงคลรุ่น2นะครับ ซึ่งมีการจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2504 ในการสร้างปิดตาของวัดแหลมทรายรุ่น 2 นี้นะครับ ก็มีพิธี การสร้างเนี่ยเหมือนกับรุ่นแรกในคราวปี 2484 ทุกอย่างนะครับ นอกจากนี้ก็ พระท่านเส้งเนี่ยได้นำฉนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือจากการสร้างพระปิดตารุ่นแรกเนี่ย รวมกับโลหะศักดิ์สิทธิ์นะที่ได้มาจาก เพิ่มเติมนะครับ หล่อหลอมขึ้นมาเป็นพระปิดตาโสรสมงคลรุ่นนี้ นะครับ แล้วก็จะได้นิมนต์นะพระเกจิ นะคณาจารย์สายใต้ในยุคนั้น นะครับ ก็จะประกอบด้วย พระอาจารย์นำแก้วจันทร์แห่งวัดดอนศาลานะครับ หลวงพระอาจารย์ปานปาลธรรมโมแห่งวัดเขาอ้อ นะครับ อาจารย์หมุนวัดเขาแดง นะครับ และยังมีคณาอาจารย์อื่นในสายของจังหวัดตรังอีก นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ในพระปิดตารุ่น2นะของพระท่านเส้งแห่งวัดแหลมทรายเนี่ยจะมีขนาดนะสูง1 เซนติเมตรกว่านะครับ ด้านหน้าเนี่ยคือเป็นลักษณะคือ เป็นพระมหาอุด นะมือคู่หนึ่งเนี่ยก็จะยกขึ้นปิดหน้า นะครับ อีกคู่หนึ่งคือล้วงลงปิดทวาร นะ เหมือนกับรุ่นแรกนะครับ แต่พระปิดตาในส่วนของรุ่น2เนี่ยคือพิมพ์จะละเอียดกว่า มีความลึกคมชัดกว่าพระรุ่นแรก นะครับ และก็มีการตัดปีกเก็บขอบ นะจึงดูเหมือนพระปิดตาเนี่ยเป็นลักษณะลอยองค์ นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ในส่วนด้านหลังของพระปิดตารุ่น2นะครับ ก็จะเป็นอักขระขอม นะตัวยะ นะครับ แกะในหุ่นเทียนนี่คือเป็นร่องลึก เนื้อโลหะนะจะออกเป็นวันนะนะสีเหลืองอมเขียว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกรรมวิธีในการสร้างพระปิดตาของท่านกันนะครับ ว่าจะมีเอกลักษณ์อย่างไร คือในส่วนของพระปิดตาของพระท่านเส้งวัดแหลมทรายรุ่น2เป็นพระที่มี2หน้า นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักการพิจารณาเบื้องต้นก็คือต้องดูร่องรอยของการประกบแบบ ด้านข้างนะครับ การเก็บแต่งเนี่ยทำให้เราดู เป็นลักษณะรอยองค์จริงแท้แล้วเนี่ยคือพระของพ่อท่านเส้งนี่มีการประกบหุ่นเทียนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้หุ่นเทียนมาแล้วก็จะช่างก็จะดำเนินการต่อชนวน เราก็ต้องพิจารณา ร่องรอยของการต่อชนวนบริเวณด้านล่าง นะครับอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับของพ่อท่านเส้งรุ่น2วัดแหลมทราย นะครับพระเป็นพระหล่อโบราณ ในส่วนของพ่อท่านเส้งนะครับ ก็ เมื่อ หุ่นเทียนเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะนำไปเข้าแบบช่อต้นไม้ครับก็คือเข้าแบบดินไทย นะเมื่อ สำลอกนะหุ่นเทียนออกมา ก็เทโลหะในส่วนของ เนื้อโลหะผสมเนี่ย เข้าไปแทนที่ นะครับ เมื่อโลหะเย็นตัวนะครับทุบแบบออกมาก็จะได้เป็นชิ้นงานนะของพระปิดตา อย่างที่เห็นนะครับ ในวิดีโอ เอกลักษณ์นะครับของพระหล่อโบราณเดี๋ยวมาขยายดูกัน เราก็จะเห็นเนื้อต่างๆเนี่ยคือเป็นลักษณะผิวเนี่ยไม่เรียบตึง นะครับ จะปรากฏร่องรอยของการย่น นะครับร่องหลุม เล็กๆนะเป็นร่องหลุมเล็กๆในร่องหลุมเล็กๆเนี่ยเราส่องเข้าไปก็จะเป็น ในส่วนของ ดินคาร์บอนนะก็คือคราบขี้เบ้าดินหล่อ นะครับ ในส่วน ซอกเนี่ยเราก็จะปรากฏเห็นเม็ดเดือดไฟนะครับถึงพระจะมีองค์ขนาดเล็กก็ยังมีร่องรอยของ เม็ดเดือดไฟ เม็ดเดือดไฟนี่เกิดจากอะไรนะครับ นะเกิดจากช่างเนี่ยทาขี้วัวใน แบบหุ่นเทียนเนี่ยบางจุดเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะบาง นะเมื่อเทโลหะร้อนๆเข้าไปแทนที่เนี่ยโลหะก็จะดันตัว นะครับดันตัว ออกมานะครับก็คือเป็น เม็ดเดือดไฟนะให้เราเห็นเดี๋ยวเราลองมาส่องกันดูนะครับในส่วนของพระปิดตารุ่น2นะปี2504นี่จะมี ธรรมชาติและรายละเอียดอย่างไรนะครับ เรายกพระขึ้นมาวันนะนะเป็นสิ่งสำคัญกรรมวิธีเป็นสิ่งสำคัญนะพูดไปเบื้องต้นแล้วนะครับ เมื่อได้องค์ประกอบโดยรวมแล้วเราถึงจะใช้แว่นเนี่ยส่องในการพิจารณาดูธรรมชาตินะครับ นี่คือผิววันนะนะครับของเนื้อของพระปิดตา ของพระท่านเส้งในรุ่น2นะพี่ๆเพื่อนๆดูใน นะองค์พระเราก็จะปรากฏเห็นร่องรอยร่องหลุมต่างๆนะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราลองขยายดูในส่วนของร่องหลุม นะว่ามี ในร่องหลุมนะครับก็จะประกอบไปด้วย ดิน ขี้เบ้านะก็คือออกไซด์ ดินคาร์บอนนะครับ บนผิวรอบนอกเนี่ย ด้วยอายุผ่านไปก็จะมี พวกสนิมออกไซด์เนี่ยปกคลุม นะคือเริ่มมีการกัดกร่อน นะขององค์พระ นะครับ นี่คือร่องรอยของ เม็ดเดือดไฟ นะครับ ก็คือมันเป็นธรรมชาตินะโดยรวมของพระหล่อโบราณ ร่องรอยของการเซตตัว นะของโลหะ ก็คือการย่น นะครับ นี่ธรรมชาติ นะครับตาม ผิวเนี่ยคือไม่เรียบตึงก็เราก็ส่องไปเนี่ยเราก็จะเจอพวกร่องหลุมต่างๆพวกเนี้ย นะครับตามซอกเราก็จะเห็นดินดำๆนะครับดินดำๆก็คือ ดินคาร์บอนนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมีการแกะนะครับ ในหุ่นเทียนเป็นรูปยันตัวยะนะครับ นี่เราก็ต้องพิจารณา ในส่วนของยัน ตัวยะเนี่ยคือลึกนะครับในรุ่น2นี่แกะลึกพิมพ์พระจะลึกกว่าพระพิมพ์รุ่นแรกนะครับ นี่เป็นรูปลักษณะตัวยะอย่างนี้ ใน ร่องของยัน เราก็จะปรากฏเห็นพวกร่องรอยของดิน คราบขี้เบ้านั่นเองนะครับก็คือดินคาร์บอน นะครับการเซตตัวนี่ลักษณะคือเป็น ร่องเป็นเส้นอย่างเงี้ย นะคือธรรมชาติของพระหล่อโบราณ นะครับพวก หลุมเล็กๆที่เกิดขึ้นนะบางจุดเนี่ยก็มีการหลุดไปนะของดินเบ้านั่นเองนะ แล้วก็จะเหลือ ร่องรอยนะครับของ คราบดำๆก็คือดินคาร์บอนเนี่ยเกาะติดอยู่ นะครับในส่วน บริเวณร่องหลุม เดี๋ยวเราลองส่องดูกันนะครับ นี่นะครับ เราลงแว่นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น ลักษณะเส้นเล็กๆเนี่ยคือไขว้ตัวสารกัน แสดงให้เห็นว่าในส่วนผสมนะครับของ โลหะ ในส่วนของพระปิดตารุ่น2ของพระท่านเส้งวัดแหลมทรายนี่มีส่วนผสมของกาไฟนะครับก็คือปลอดนั่นเอง นะการผสมปลอดนะเข้าไป รวบรวมกับโลหะนะครับ ก็จะทำให้การเทโลหะเนี่ยคือ ลื่นตัวนะครับจะทำให้เทลื่น แต่ ในการที่เทง่าย นะก็จะทำให้ในส่วนขององค์พระเนี่ยเกิดเป็นเส้นเสี้ยนเล็กๆพวกนี้ ตามในซอก นะ เราพิจารณาดูให้ดีเราก็จะเห็น รอยสีแดงนะสีแดงนั้นก็คือ แว็กหุ่นเทียน นะก็เป็นธรรมชาตินะของพระหล่อในช่วงยุค24กว่านะครับ นี่ การกัดกร่อนนะก็ ของ สนิมออกไซด์เนี่ย นะครับกัดกร่อนอยู่ตามองค์พระเราต้องส่องนะต้องแยกกันให้ออกนะระหว่างการกัดกร่อนนะของสนิมออกไซด์ แล้วก็คราบในส่วนของ แว็กหุ่นเทียนเนี่ยสีแดงเนี่ยคือมันต่างกันนะครับในส่วนของสนิมออกไซด์เนี่ย ก็จะกัดกินมาจากด้านในนะครับของ องค์พระ นะในโลหะนี่จำพวกสำริดพวกโลหะผสมทองผสมพวกเนี้ย นะครับก็คือสาแดงนั่นเอง นี่ด้านท้ายนะครับนี่ลักษณะของวงช่อชนวนของพระท่านเส้งนี่คืออยู่ตรงนี้นะครับเรายกมาเนี่ย เราสังเกตยังไงในส่วนของวงช่อชนวน เราสังเกตดูบริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างของวงช่อชนวนเนี่ยจะมีการยุบตัวแสดงให้เห็นว่า ช่อชนวนนั้นอยู่บริเวณดังกล่าว ในส่วนขององค์นี้เดี๋ยวดูนะครับ นี่มีการยุบตัวนะครับเราเห็นเป็นการยุบตัวของวงช่อชนวน อยู่บริเวณนี้ แสดงให้เห็นว่าพระองค์นี้นี่คือเข้าช่อชนวนบริเวณ ถ้าเราพลิกพระก็อยู่ด้านซ้าย นะบริเวณตรงนี้ นะครับ การเล่นหาในพระในส่วนหล่อโบราณเนี่ย คือองค์ประกอบในกรรมวิธีในการสร้างเนี่ยแล้วก็ธรรมชาติของพระเนี่ย นะครับ เป็นสิ่งสำคัญ นะอย่างเช่น เขาพระมีสองหน้า พี่ๆเพื่อนๆจะต้องพิจารณาให้เจอนะครับร่องรอยของการประกบหุ่นเทียนก็คือพระมีตะเข็บนั่นเอง นะครับ ในส่วนของพระหล่อโบราณนะก็จะมีพวกเม็ดเดือดไฟ นะบางองค์มีเส้นแตกสลากนะร่องรอยของการย่นนะพวกนี้ นะครับเส้นเสี้ยนเล็กๆที่เกิดขึ้นจากการผสมประหลอด นะสารกันเล็กๆในซอก นะครับ ร่องรอยของการต่อวงช่อชนวน นะครับ ก็จุดสังเกตก็คือตรงไหนที่เป็นบริเวณด้านข้างมีการยุบตัวของวงช่อชนวนแสดงให้เห็นว่า ช่อชนวนพระองค์นั้นเนี่ยอยู่บริเวณที่เรา มีจุดสังเกต นะครับ บริเวณผิวต่างๆวันณะเนื้อนะเหลืองอมเขียว นะบริเวณผิว ด้านนอกนะขององค์พระเนี่ยโดยรวมก็คือเป็นลักษณะเป็นร่องหลุมเล็กๆอย่างนี้นะครับ ในร่องหลุมนะเราส่องเข้าไป เราก็ต้องเจอนะครับในส่วนของ ดินคาร์บอนนะครับ ดินคาร์บอนให้เราเห็น นะในร่องหลุมเล็กๆตามซอกนะครับ เราก็ต้องพิจารณาในส่วนของ สีแดงนี่คือคราบแว็ก นะ ในหุ่นเทียน นะ การกัดกร่อนนะครับของสนิมออกไซด์ นะครับยิ่งเรามองอยู่ในร่องนะที่กรีดยันพวกนี้ เราก็จะเห็นธรรมชาติของดินเบ้า นะเราเห็น ดินคาร์บอนเราก็จะเห็นครบในส่วนของแว็กอยู่ด้านในเลยนะครับเพราะแว็กเนี่ยคือ ก็คือหุ่นเทียนนั่นเองแล้วก็ทาด้วยขี้บัวนะครับ
แพ้กูดิไอ้สัตว์เหี้ย
นะก็จะติดในบางส่วนนะขององค์พระนะเป็นองค์ประกอบสำคัญ นะคิดว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะที่ชอบ สะสมในพระสายใต้นะครับในส่วนของพระปิดตา ในส่วนของวัดแหลมทรายเนี่ยก็เป็นหนึ่งนะที่มีการ พูดกล่าวขานกันถึงประสบการณ์นะของท่านเส้งเองเนี่ย หรือพระราช รัตนโมลีเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งใน เกจิเมืองสงขลานะครับที่ มีการยอมรับนะจากผู้เก็บสะสม
เขาไม่ได้ว่าเธอไง
ก็สำหรับทางช่องนะก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับพระปิดตาวัดแหลมทรายรุ่น 2 ขอบคุณนะครับ